เฮ็ดอะไร
Clean ให้
อ๋อสิอาบน้ำให้ผัวบ่ให้เสียบ่
แมนแล้วก็ เฮ็ดเบิดสุสิ่งสุอย่างขึ้นให้เบิด เออ
เฮ็ดหยังสิอาบน้ำ
เซิง แมนกูเฮ็ดให้เบิดทุกอย่าง
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นแมงดา
ซึ่งอยู่ไสอยู่ห้องน้ำบ่
แมนบอกทุกหมอง
บ่เด้บ่บ่บ่เอา
เป็นหยัง
กูเฮ็ดแล้วเด้ เจ็บเจ็บหัวเข่าเด้ อีหลี
มึงคือมายืน
เจ็บเด้อันนี้สิหัวเข่าหัวเข่าบ่ The knee เด้
เออ
Yeah.
อย่าว่าแรงหลายเขาสิบอกมึง
Yes. อ้าวไม่รู้
แล้วแบบนี้คันเป็นแมงดา มึงต้องเฮ็ดให้กูเบิดสุอย่าง เพราะว่ากูจ่ายตังค์มึง
มึงอยากกูเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
คืออีหยัง
คือกูเฮ็ดให้มึง
เฮ็ดอะไร ว้าว
เว้าบ่ได้ มันสิบอกเว้าบ่ได้
โอเคโอเค
เออ
ต้องบอกเด้อ
สรุปแล้วอยากเป็นหยัง อยากเป็นเซียหรืออยากเป็นแมงดา
แมงดาอยากได้ตังค์
โอเค มึงอยากได้ตังค์
เออ
สรุปอยากได้ตังค์ เออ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 ก็ได้
มึงสิใจจักบาท
เอากระจายตามเข้าใจคือกันนะเนาะ
มึงอยากได้จักมึงมีจักบาทให้กู
เกรดนี่คือจังมึงหาร้อยพอแล้ว
เกรดนี่เออ ยังเกรดนี่ อ่ะจักบาทจักบาท
เอาอีหลี ห้าร้อยเกรดคือมึงน่ะ
ห้าร้อยอะไรยูโรยูโร
บาท ห้าบาท
บ่ยูโรเด้
บ่ได้ดอก
สองหมื่นบาท
อีหลี บอบอ
ยังเกิดนี่ห้าร้อยบาท
เกรดมึงต่ำโพดบ่เอา สิมาเอาหาร้อยสิมาเอาหาร้อยยูโรอีหยังคะหาร้อยบาทให้แต่กูจ่ายให้เป็นหยัง
Oh my god. I wondering how much someone will pay for me. <laughs> อีหลี บ่บ่แต่งตัวเจนซี่แต่งตัวหล่อๆ
รอได้มึงก็เกรดต่ำคือเก่าเลยสติ๊ก
เออ บ่ต้อง
ใส่แต่ของก๊อปนะ
สิแต่งตัวหล่อๆสิ
เขาเบิ่งออกโพด
สิตัดมวยหน้า อย่างผมเจนซี่
โอ้ยเนาะ
มวยหน้าดี actually เออ สิจ่ายตังค์จักบาท
คือเก่ามึงใส่ของก๊อป มึงก๊อปปี้
บ่
อีหลี you wear all the copy stuff so คือเก่า
บ่บ่
บ่มีใจเพิ่ม